สวัสดีครับสวัสดียามเย็นนะครับพี่ๆนะวันนี้นะฮะจัดมาให้นะครับ อี พี พิเศษนะครับวันนี้ก็ได้มาหลายๆรายการนะครับเดี๋ยวมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับก็จะมีหลายๆรุ่นหลายเกจิเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับ นะฮะชอบดูใจตรงไหนนะครับนะทักมาได้เลยพี่ชายนะที่ดีไลน์น้องก็ได้นะครับหรือโทรมาก็ได้นะครับนะเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกครับวันนี้มีมาให้ตกยี่สิบกว่ารายการนะครับเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับมาเริ่มจากรายการแรกครับมาเป็นเหรียญนะฮะหนุนทรัพย์นะครับเป็นหลวงปู่เถิกนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ได้รับการเพ้นท์ได้เหมือนที่สุดนะครับได้เหมือนที่สุดนะฮะรุ่นนี้เพ้นท์สวยมากนะฮะ เลขค้นเบอร์ตองสามครับรายการนี้นะแบ่งปันเบาพี่นะสองร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่ง ต่อมารายการที่สองนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับนะลงยาแดงหน้าหลังเลขค้นเบอร์สองศูนย์ด้านหลังเป็นสาริกาครับลงยาจะเต็มอย่างนี้พี่นะครับแบ่งปันเบาครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะพี่นะรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามเหมือนกันครับพี่นะเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงเหมือนกันนะครับนะรายการนี้เลขค้นเบอร์ยี่สิบสองนะครับนะครับแบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายคู่นี้นะครับนะถ้ารับคู่นะเอาไปเพียงแค่สี่ร้อยอ่าเอาไปเพียงแค่สามร้อยแปดสิบนะครับคู่นี้ผมให้สามร้อยแปดสิบนะยาแดงแพงเสมอนะครับเอาไปพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่นะครับรายการนี้นะฮะนี่จะมาเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับผิวลุ้งๆเลขค้นเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับลงยาแดงครับและรายการนี้เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สี่ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้ารายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับรายการนี้ครบเลยเขาเรียกว่าสี่กษัตริย์นะพี่นะเงินทองแบ็คหน้าครับนะเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบรายการนี้สี่กษัตริย์ครับลงยาแดงด้วยนะเอาไปพี่ชายรุ่นนี้นะขอแบ่งปันสองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ห้า ต่อมาครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่หกครับรายการที่หกนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาธงชาติครับเลขค้นเบอร์สี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้พี่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับมาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาติน รายการที่เจ็ดมาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาไล่สีครับเลขค้นเบอร์เลขสองสี่ครับนะวันนี้เอาเอาไปสองร้อยบาทนะครับวันนี้ได้หนุนทรัพย์มาเพียงแค่เจ็ดองค์นะพี่นะเอาไปสองร้อยบาทพอพี่เนื้ออัปปาก้าคุ้มๆนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่แปด รายการที่แปดรายการนี้เป็นเหรียญนะครับนี่เหรียญหลวงปู่อิ่มนะครับเป็นพิมพ์ยิ้มนะฮะนี่ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสองอ่าสามกษัตริย์นะครับเงินทองนาคนะครับนะเงินทองนาครุ่นว่ารุ่นท่านยิ้มนะครับหลวงปู่อมยิ้มแห่งความเมตตานะครับรายการนี้นะแบ่งปันให้สามกษัตริย์นะเอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอพี่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจะส่งให้นะครับ ต่อมาครับรายการนี้ครับรายการที่เก้ารายการที่เก้าเป็นเหรียญนั่งพานขัดเงาครับเนื้ออัปปาก้าขัดเงาเป็นเหรียญเจริญพรนะฮะรุ่นแรกของหลวงปู่บุญมาครับนั่งพานนะพี่นะนี่ฮะลงยาหน้าหลังเต็มระบบเลขโค้ดเบอร์หมายเลข เลขอะไรห้าหรือเปล่าพี่นี่ฮะดูนะลงยาหน้าหลังสวยๆเลยพี่นะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับนี่ฮะรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จอ่าของหลวงปู่จือ นะครับเป็นพระสมเด็จหลวงปู่จือนะครับนะเข้ามาสององค์เลขคนเบอร์สามสิบเก้านะครับเป็นรุ่นรวยหมื่นล้านนะครับนี่ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับรายการนี้นะฮะเป็นงานสายลุงตะกรุดสามกษัตริย์นะครับหลุดมานะครับหลุดมาสององค์นะเอาไปพี่นะสองร้อยบาทพอสองร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบนะครับสวยๆเลย ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อก้นคกรวมมวลสารนะฮะเอาไปพี่ชายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าพี่รับคู่นะเอาไปพี่คู่นี้นะเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทผมให้ยกคู่เลยสองร้อยแปดสิบบาทให้ยกคู่เลยนะพิเศษให้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปมาเป็นเหรียญบ้างรายการที่สิบสองมาเป็นเหรียญกันบ้างครับ รายการนี้เป็นเหรียญทองแดงครับนะเป็นรุ่นรวยพันล้านนะครับนะเป็นรายการแจกในพิธีนะครับรายการนี้นะผิวสวยๆผิวอ่าผิวไฟเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีพี่รายการที่สิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามครับนะรายการที่สิบสามก็คล้ายๆกับรุ่นเมื่อกี้ครับนะแต่รายการนี้เป็นรุ่นรวยพันล้าน นะฮะรวยพันล้านและรายการนี้เป็นรุ่นรวยแสนล้านเป็นกระไหล่เงินลงยาชมพูคุยพื้นสวยๆพี่เลขคนเบอร์สองหนึ่ง นะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าไอ้สองร้อย ยี่สิบบาทพอพิเศษให้สองร้อยยี่สิบบาทพอวิชารายการที่ อ่าสิบสามนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่สิบสี่รายการที่สิบสี่นะครับรายการนี้เป็นพิมพ์เหรียญกลมนะฮะเป็นเนื้อสองกษัตริย์นี่เงินทองนะเลขคนเบอร์สามสองเป็นรุ่นมหาจักรพรรดิครับเป็นหลวงปู่ห่อพิมพ์ห่มคุมนะครับหลวงปู่มาพิมพ์ห่มคุมนะฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะฮะรายการสองกษัตริย์นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบห้า สิบห้ามาเป็นสามกษัตริย์กันต่อนะครับนะรายการนี้สามกษัตริย์กันต่อเอาไปเท่ากันพี่นะสองร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าพี่รับคู่นะครับรับคู่เอาไปสามร้อยแปดสิบบาท รับคู่เอาไปสามร้อยแปดสิบบาทพี่ดู งานสามกษัตริย์กับสองกษัตริย์นะครับสะสมเป็นคอลเลคชันพี่นะเอาไปสามร้อยแปดสิบบาทได้สององค์เลยนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่สิบหก สิบหกนะครับมาเป็นเหรียญนี่ฮะมาเป็นพระผงพระปิดตาจินดามณีหลวงปู่ขาน รายการนี้นะครับนะเป็นตะกรุดทองทิพย์รอบหมวยหกดอกนะครับและกำไลข้อมือเงินแท้โรยจีวรนะครับฝังพลอยเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าตัวเดียวรายการนี้ตอกนำฤกษ์พิเศษนะฮะ รายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ สิบ หกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดรายการนี้พี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบนะครับ นะเป็นเนื้อว่านไผ่ดำโรยจีวรนะครับสายสิญจน์ฝังเพชรตรงสะดือครับรายการนี้เอาไปพี่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทพอพี่นะวันนี้พิเศษให้แล้วนะมีสี่องค์สุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับ อ่ารายการถัดไปเป็นรายการที่ สิบแปดครับสิบแปดเนื้อทองเนื้อเทพมหานาทีครับองค์ผงเกสรกำไลทองคู่ฝังเพชรสะดือด้านข้างฝังเพชรฝังเพชรละสามเม็ดนะฮะจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุดอีกห้าดอกครับนี่โอ้โหเลขคนที่สิบเจ็ดนะรายการนี้นะเอาไปนะครับแบ่งปันให้นะครับนะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่ชายนะครับนะลองเลือกเลยนะครับนี่ฮะ นะรายการที่สิบแปด ต่อมารายการที่สิบเก้าครับรายการที่สวยพี่เลขค้นเบอร์เลขสิบสามนะครับนะรายการนี้นะครับเป็นอ่าเนื้อสายรุ้งองค์เท้าผงธูปตะกรุดหกดอกนะครับฝังหมุดณจีวรสายสิญจน์ครับ นี่ฮะ รายการที่สิบเก้านะองค์นี้นะเอาไปสองร้อยยี่สิบบาทเอาไปสองร้อยพอพี่องค์นี้สวยนะนี่ฮะให้ดูเลยพี่ให้ดูได้ชัดเลยองค์นี้สวยมากเอาไปสองร้อยพอพี่นะพิเศษให้เลยนะครับนะพิเศษให้เลยรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการยี่สิบนะมีหนึ่งองค์นะได้มาแค่หนึ่งองค์สุดท้ายครับรายการนี้เนี่ยครับเป็นเนื้อสมเด็จรุ่นเสาห้าเนื้อผงเก่านะสร้างปีหกสามย้ำนะครับว่ารุ่นนี้รุ่นหนึ่งนะครับฐานทาทองนี่ฮะด้านหลังเป็นหลวงปู่มหาศิลาเลยนะครับรายการนี้ราคาเดิมครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะนี่ฮะมีองค์เดียวเลยพี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมารายการยี่สิบเอ็ดนะครับนะยังเหลือหลุดมาอีกหนึ่งองค์ครับกับนะฮะที่พี่ตามหากันกับหนุมานพันล้านนะครับหนุมานรวยพันล้านพระปิดตานะครับหลวงปู่ศิลานำเลิกครับรายการนี้ นี่ฮะหลังสวยๆคมๆแบบนี้เลยเลขค้นเบอร์นะครับนะนำเลิกสอรอนะครับเลขค้นเบอร์สี่สิบเจ็ดนะเหลือองค์เดียวนะสามร้อยบาท สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่นะครับนะวันนี้มีแบ่งปันนะพี่นะยี่สิบเอ็ดรายการนะครับเดี๋ยวพี่ลองเลือกชมดูเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับปิดตานะครับอ่านะครับนะเย็นนี้ก็ฝากอุดหนุนด้วยพี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับทักมาได้เลยนะพี่นะตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ